กะสิเอากะทิหวดหนาเนาะทุกคนมันมักมันสัมไดรเก่าใส่ตามใจมักเปาก่อนเพราะว่ามันห้อนหอมกินกะทิเนาะซิมทุกคนโอ้เสพลหลปอกกาบหมาอึ้วทุกคนมันกะจะปอกง่ายเพราะว่ามันเป็นมาอึทีแบบยงังบอ แข็งเนาะกำลังปอกไงพราวมาเอื้อบางอันนี่ค่ะสบายดีพอแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุก่านการยินดีต้อนรับขอสู้ซองสาวบนลายเซนเก่าเซนเคยเนาะตอนนี้เนาะทุกคนเนาะกะสิมาลอกกะเอื้อเนาะลอกกะกอื้อเพื่อว่าจะไปทำว่า,วานเนาะหรือว่าโจ้เนาะบบานเขาจะเอื้อว่าโจาเนาะทุกคน กะได้มาอึมาหนึ่งน่วยเนาะทุกคนเนาะกะอยู่เทียงให้เทียงหน้าเนาะกะทางรางกะจะเป็นบอนเื่อนครัวเนาะให้ดู่ฮหดกินกะจะฮกแน่เนาะทุกคนกะพอดีว่าลงลิปไปเนาะมันติดลิกทธิ์ก็เลยหลบก็เลยมาพากเสียงใส่เนาะทุกคนกะสิเริ่มลงมือ้าเนาะโอ้กะทิซับจังไดโน่มาอือกะหมากใหญ่เนาะทุกคนกะ ว่าจะพาเพื่อนเนาะแต่กะเพื่อสิยากกะเลยสิพาเธอละสีเนาะทุกคนมันกะสีหยาาๆแน่เนาะเพราะว่ามันมักอึอแก่มันกะจะแข็งเพราะว่าปกติกะมักอึหมากปงใหญ่เนาะหมากปงใหญ่เขากะตัดเครื่องเลยก็พอดีว่าพาออกมากะเป็นมักอึอเนาะสีสันสวยงามมากคน แต่ว่าเบิ่งจากในนี่นนแกและนะ้วเราทุกคนเอาสามารถเอาไปปลูกต่อได้เนาะเพราะว่ามักอึอบาง่วยนี่มนสินีนในรีบเนาะนรีบหลายได้กะในตึงตึงนะบ่คอยมีเนาะแต่ว่าอันนี้มีในตึงหลายเนาะทั้งสาวบ,บนลายเองก็มากินในามักอึเนาะเวลาผ่ามะอึบก็จะเอาในมันไว้ไปลางแล้วก็ขัวเนะทุกคน ถ้วยมาใส่ในมันไหวก้อนเราทุกคนเนาะเพราะว่าในเ่าอืี่ก็เอาไปขัวโอ้ยัขกขนาดเนาะแต่ว่าเมื่อนี้ก็เป็นลมลมยู่เสียงไห้เทียงหน้ากบลุมเราทุกคนเนาะกะพอดีว่าบอได,ด้เกี่ยวเขาเนาะอยางฝนตกกะพอดีว่าจะมาเห็ดมนูหวานกิน,นเนมือนีกะ แต่ว่าบางคนนีเพิ่นก็นจ,จัดโจ้ใส่เข้าเนาะแต่ว่าอันนี้จะใส่เป็นเข้าสาคูเนาะทุกคนในกนหลายเนาะมีแต่านตึงๆกสิเอาไปแบงปลูกแน่แล้วก็ไปขัวกินแน่เนาะทุกคนเนะเาะพะว่าเ้าไปปลูกปะไว้บางต้นมันก็นมีหวางอือแต่ว่าพอซา,าบุนลายก็เคยเอาไปฝังในไว้เนาะแต่ว่ามันก็นเป็นหมากเนาะแต่ว่า มันบดจับเนาะเปลี่ยนแลวกรลนเป็นแลวก็ะลน,น,แ,ละะลนแต่ว่าหมากน้อยไลยหลายเนาะแต่ว่ามันลนเนาะทุกคนกะสิเอาประมาณเพลือกหนึ่งเนาะทุกคนพอว่าหมอน้อยมือนนี้แต่ว่ามาอื้อนี่มันขนาดเนาะทุกคนเอาใส่เกงปูเกงปลาเนี่ยโอ้หวานมันเนาะใส่เกหน่งนะไม้ แต่ว่าทักสาโบราณแต่ก่อนกับบุมากินมัอึนเนาะแต่ว่าพอกินไปกินมากอะแซ่บนะทุกคน mm hmm. เพื่อสีเฮ็ดเมนูนีน่กะใช้เวลากระโดนเติบเนาะเพราะว่าเพื่อพามัอึเลาะกับมัอึเนาะมัอึ้นนอด mm ีก hmm. ว่าฟักทองนะทุกคนแต่ฟังแต่ฟังลาเขาจะเอิ่อนกับหมักอึนเนาะฟังไทยเพป็นจะเอิ่อนกับฟักทองนะทุกคนก็สิเอิ่นแตกต่างกัน โอ้ท,งทางแถาเมย์เพิ่นกะยางออกอยางเขานะเพราะว่าเพิ่นไปตากฟืนไปตากผืนะเพราะว่าั้งเต้เพิ่นเอาผืมากะฝนตกเนาะกะเห็ดไห้มันมูมันเหลืองมันสีนเน่าเนานะทุกคนกะมื่อนี้กะเห็นแดดน้อยนึงเนาะทุกคนกะเอาไปปะไว้หลังคากอนเพิ่นกะสูงไปน้ำนะ <c oughs> เพราะว่าข้างหมะกะเกียมต้มสาคูเนาะ สิต้มสาคูก่อนพอหม้อเดือดกะจะเอาสาคูลงเอาใจมันออกก่อนเนะทุกคนจักเป็นเอิญมาอย่างนา้แต่ว่าสาลายเอิว่าใจเนาะเอาใจออกแล้วก็ลอกกาบกล่องมันกะจะซันเนานะเพราะว่า เป่นยางไปยางมากะมันสะเทือนเนาะทุกคนกะนั่งแบบสบายสบายเนาะอยู่เทียงให้เทียงหน้ากะจะมักนั่งตางแบบนี้เราทุกคนเพราะว่าบอนี่เป็นบอนเห็ดกินเวลาคัน่าสินั่งพื้นโลดลวยตุ่มมันกะศอกมันจะเปื้อนเนาะเพราะว่ามันมีฐานไฟหรือว่าใกล้เศษอาหารมันตกลนแถวนั่นเนาะก็เลยต้องมีต่างนั่ง เวลาเฮ็ดยูเห็ดกินเขากาจะนั่งตังทางหลังกะหกหกเนาะเทียงไหเทียงนาเพราะว่าใส่ฟืนเนาะใส่ฟืนในการเห็ดยูเห็ดกินหนึ่งเข่าเป่าไฟอู้หมอกาพดหมอกาเดือดแล้วเนาะทุกคนฟดฟางพางอยู่เนาะแต่ว่าหมอนี่จะเป็นหมอกูเดียวเนาะเพราะว่าอีกข้างหนึ่งหูมันก็ สี่อ,อกเราทุกคนทั้งแม่เพิ่นกะว่าจะเอาไปถิมเนาะแต่กะมีไว้ติดเทียงเนาะแต่ว่าเวลาเหดอยูเฮตดกินนั่นในหลายอย่างกะจะใส่หมูอันนี้เนาะว่าจะถิมแต่กะบ่ได้ถิมเนาะว่าจะซื้อหน่วยไม่กะยังบ่ทันได้ซื้อเนาะกะเลยจาเป็นต้องใส่หน่วยนี้แต่ว่ามันกะวีกันทุกคนเย็นบอกใ,ใกล้หูมัน้างส้สยนี่มันกะจะสีลงแล้วเนาะแต่ว่า้างนี่นี่มีจับเลย แต่ว่าเวลาปุงก็คือสิยากอยู่เนาะกะสักคู่เหลือน้อยนึงเนาะเห็ดรอบก่อนเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีกถุงสีเขียวกะจะเทลงไปประมาณเคืองถุงเนาะเพราะว่าเบิ่งจากหม้อเฮาแล้วเพื่อใส่มาอือ้อกะคือสิเต็มหม้อเนาะกะจะใส่น้อยหนึ่งก่อนเทลงไปเนาะกะจะพยายามคน,นเรื่อยๆเนาะทุกคนเพราะว่า ไฟมันกะจะแห้งแน่เนาะเพราะว่าเขาซุมซุมฟื้นเข้าไปแล้วกะจะเห็นให้สังสักูติดก้นหมอกเาจองมาคนก่อนเนาะทุกคนอันนี้เขาจะเอิ้นว่าจองแบนนะเนาะเพิ่งจากหมอแล้วก็โอ้เป็นตะเสบเนาะทุกคน แลวก็หันมาปอกมากราบมาอื้อต่ออีกเนาะเพราะว่าก็ยังปอกปอกทันเบิดเนาทุกคนเพราะว่าทั้งซาบุลายนี่ก็ปอกซาเนาะปอกเปลือกมาอื้อแน่แล้วกะหันไปคนซาคูแน่เนาะเพราะว่าเท้าต้องคนเรื่อยเพราะว่าน้ำมันห้อนแด้บอกเท้าคนบ่เรื่อยนี่เ๋ยวมมาสมัยติดคนหมอเาทุกคนหันซ้ายหันขวาเนาะ เพราะว่าทางหลังม oh, no, oh, ันจะตั้งหม้อสาคูต้องหันหน้ามาใส่กล้องโอ้เนาะทุกคนปอกหมึกกับเพลสิเล่เนาะปอกชืดๆกันยังบ่แล้วนะทุกคนท้งหมอก็โอ้ยฝุดเนาะทุกคนแต่ว่าพอปอกหมึอโดนลืม ไปเบิ่งซาคูติดหมอเนาะทุกคนคนไปคนมาเข้าบริ้คนตลอดเนาะโดนโดน,โนจังคนแต่ว่าซาคูกับติดคนหมอ,อยู่เนาะถามีมักซาลี่ส่กับโค้งจะดีเนาอหมักซาลีหรือว่าเขาโพดดนาเพราะว่ามันกัดจะแซ่บเพิ่มความแซ่บขึ้นไปอีกเน้ะทุกคนแต่ว่าอันนี้กับมื่อนี้กับมีแต่มักอื้ซาคูกะทิ ซัมนี่เนาะเพราะว่าหมัการีช่วงนี้กับแพงแพงซื้อสาลีมาต้มบานเนาะมือหนาแต่ว่าเมื่อนี่กินมบอื้อไปก่อนหยกขึ้นจนวาน้ำเฮียเนาะทุกคนแล้วก็จะอาทั้งซาบุลายก็จะเอามาหั่นเนาะมาหั่นตอนกะสิพพดี่ําเนาะเพราะว่าห้าสิไปต้มให้มันเปืเป่อยเนาะแต่ว่า หั่นจังใดก็ได้เนาะแต่ว่าบางคนเพิ่นกะจะหั่นน้อยหรือว่าบางคนเพิ่นกะสีหั่นตอนมักใหญ่ๆเพราะว่าเพื่อนจะคนคนจนกลัวมันจะเปื่อยค้ายๆโจ๊กเนาะแต่ว่าทั้งสาบุลายนี่กะสีบอกเอาเปื่อยบันไดเนาะเพราะว่าโจานี่คําว่าโจานี่เหตุแบบคล้ายๆโจ๊กเนาะทุกคนแต่ว่าบางคนนี่เพิ่นเหตุขายเพื่อนจะจะต้มเอามาอื้อพอซุกเนาะพอซุก แล้วเพิ่กนกะจะปรุงหม้อเนาะแต่ว่าอันนี้เขาจะเฮ็ดให้มันเปื่อยให้มันเละอาหารผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดให็นเป็ดเละเนาะเละพอมะอึเริ่มเละเขาก็จะเอากะทิหรือว่าปรุงน้ำตาลลงเนาะทุกคนหั่นเป็นตอนน้นอยๆเนะาะตัดพอดีค้ำเลยทุกคนกะเฮ็ดเกลือเปิดนวยคนในน่องมะอึกะ เพราะว่าก็หลายคนกินแต่ว่าหมักอื้อนี่โอ้เอาไว้ใส่เกงนเอาไม้คือิสซ่บเนาะเพราะว่ามันเป็นหมักอื้อที่มันหวานเนาะมันเป็นหมักอื้อเอ่อเพิ่อนหมักอื้อขี้คั้นขากเนาะมันเป็นหมักอื้อแบบที่เป็นโบกี้ย่ะหมักอื้อผิวโบกี้น่ะเนาะเพื่อนมักอื้อขั้นคาามันก็สิมันเนาะหน่วยน้อยแต่ว่ามันมันเนาะทุกคน ว่ดพอหันมาเหมาะตอนนี้เนาะซากูก็เริ่มติดหมอแล้วเนาะทุกคนติดก้นเนาะนี่ก็จะได้เลาทุกคนก็จะ,ะเป็นตากบตาเขียยแล้วเนะา,านนะถ้าอีกจักหน่อยเนาะถ้าอีกจักหน่อยสิเอามึกอื้อลงไปเนาะตอนนี้กะรออีกจักหน่อยเนาะเพราะว่ามึอื้อนี่มันเปืือยไว้ยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าซาคูนี่ต้องใช้เวลาต้มแน่ จักหน่อยก่อนจะเอาพอเบิ่งเม็ดก็เริ่มใส่แล้วเนาะก็เอามาอือลงไปพอโยนน้ำแห้งเนาะกระเด็นจะจะาขอโอ้ยเนาะทุกคนอเอาใส่พอพอเอามาอื้อใส่กับสิเต็มหมออ้อแล้วทุกคนพะว่าหม้อวีกเนาะเป็นตาดูตตนหม้อเนาะหม้อกับสูซีวิตขนาด พอเพิ่มมะอื้อเข้าไปเนาะกะซปาดมันโ่ย่อยข้างหมอบ่เนาะทุกคนหมอสูซีวิตเหลือเกินเนาะคนคนเนาะต้องค่อยๆคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกทางขางเนาะเพราะว่าทางขางนี่กับุ่มีหูขางนั่นกัหูวีกเนาะเพราะว่ามันมันเริ่มสีกลงแล้วทุกคนแต่ว่าหมอนี่มันเกิดจะอ่อนเนาะมันอ่อนมันก็เลย เขาดิจูไปกินเรื่อยเขาจมยอ่อยกขึ้นยกลงมันก็เลยเห็นหหูมันขาดออกก่อนกะสิคนจิปะไปสักพักนอก่าจะเอาฟ้าหมอมาปิดไว้แต่ว่าฟ้าบอมีเนาะทุกคนอากะสิตักฟองออกก่อนเนาะเพราะว่าฟองมันลอยขึ้นมาฟ้าหมอกับบอมีมากึดมันก็เลยเห็นหนานั่งซุกเนาะเพราะว่า เขาเพิ่มมะอื้อลงไปแต่ว่าคนแกวก็ยังบมีฝามาคืดไหวเนาะมันก็สีบ่ฮหอนคักต้องใช้เวลานะทุกคนหน้าก็เป็นสิวเนาะสิวตุ้มบักใหญ่เนาะทุกคนเป็นบางส้วงเนาะบางส้วงกับมีสิวบางช่วงกับม่มีสิวเนาะแต่ว่าเวลาเปลี่ยนนี่โอ้ยตุ่มบักใหญ่จุดเด่นของหน้าเลยเวลาเป็นสิว ตอนแรกก็ว่าจะไปหาน้อไหมเนาะแต่ว่าพอทําเมนูนต้มบักอือด้อวโจ๊กหม,มกอึอนอะโมมีเวลาไปหาน้อไหม้นี่ทุกคนเพราะว่าใช้เวลาไปนี่ก็เครื่องมือแล้วเนาะอาจจคนเบิ่งเนาะแต่ว่าหมอมันกับบกพอยฟดเนาะเพราะว่าเอามะอึอลงไปเพได้ปิดฝาพอคนบเบิ่งแล้วยันโบอีมเนาะก็จะเพิ่มหมกอึอลงไปอีกเนาะทุกคน อยู่นั่งอยู่เนาะมนกัดจะเขก,กแน่เนาะอยู่เทียงไห้เทียงน้าพอเขาก็จะไยแบบนี้เน้ะทุกคนก็นจจระเป็นระบงระเบียบเนาะมีปุ๊กเกลือแน่ประแดกแน่เพราะว่ามันถือควันฟืนควันไฟเนาะมันก็นมีฝนเนาะมีขี้เท่าจำเป็นต้องเพิ่มอื้อลงปาอีกเนาะทุกคนเพราะว่าคนบ่งแล้วยานบบอีมเนะาะเบิ่งทรงจะเาะเพราะว่า ซาคูมันเป็นสีเขียวๆเ,เนาะเพราะเอามะอึลงไปแล้วโอ้ยสีงามขนาดเนาะทุกคนเบิ่งแล้วเป็นตาเซบเนาะกะ็เลยต้องเพิ่มมะอึอีกนะทุกคน้าลอกแบบนี้มันก็นจะซาเนาะแต่ว่าทาเข้า ไปโลกใส่เขียงเอาห้องกับเขียงมันก็จะไว้เนาะปาดเนาะแต่ว่าาจับแบบนี้มันก็จะซาเนาะแต่มันกะมันเดือนยิมเดียวนะทุกคนที่ควนจะใส่กันก็เลยต้องเหตดแบบนี้เลยเนาะทั้งหนึ่งก็จะซุกแล้วอีกทั้งหนึ่งก็ยังแบบเปาะกาบักอื้อเออเนาะทุกคนอีกส่วนที่อยู่หมอกอ่ะบางอันก็ก็จะเปื่อยเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งซำลายกันยังหลอกเซยอ,อยู่เนาะทุกคนเอฟซีหลายๆฐานเนกน็อาจจะคิดว่านังกับบงงามเนาะเป็นผู้หญิงก็ต้องขอโทษขออภัยนำเอฟซีเบอร์สุสคนเนาะทุกเพราะว่าตังนังมันเตี้ยเนาะก็เลยต้องนังแบบนี้และอีกอย่างก็มันสะดวกสบายเน,ะนาะการเท้าสีมนนังเป็นระเบียบเรียบร้อยมันกะ เฮ็ดจูเฮ็ดกินมันโบสะดวกเนาะก็เลยต้องนั่งแบบนี้เนาทุกคนบ oh, ่รว่าจะเป็นนอกจอหรือในจอก็แบบนี้เนาะเพราะว่าซอมหลด้จะมักนั่งแบบนี้เนาะเพราะว่ามันก็สะดวกส,วกสบายฝานตอนบ้าใหญ่เนาะกัพอดีค่ำเ่เนาะแต่ว่าบางคนเพิ่นกะ จะขิดว่ามันใหญ่เนาะแต่ว่าเขาก็าจะค้นไปค้นมาจนกลัวมาอืจะเปื่อยเนาะทุกคนทางนี้เหมาะกับฝนจะซุกแล้วเนาะแต่ว่าทางนี้ก็จะเพิ่มอีกเนาะทุกคนซุกซุกบทานกันเนาะตัวไซ่อนก็นจะเริ่มซุกก่อนตัวไซน้ำลังก็เริ่มซุกที่หลังเนาะทุกคน กระเด็นใช่เจ้าของหมอก็ต้องจับข้างเดียวเนาะคอยออคนเพราะว่ามันหมอวีกเนะาะตัวเอิาหมอวีกหมอหมอบ่ม้มยหมอบ่มีหูเนาะมันกสิจ,จับยากเนาะทุกคนหมอสู่ชีวิตขนาดนี่เอือม,มันก็เริ่มแบบซุกได้หนึ่งเนาะก็แบบกำลังแบบสีม,ม่มวมๆเนาะทุกคนเพราะว่า หมอบ่ไ้ปิดฝาเนาะกำลังแบบทางนอกมันเริ่มบวมๆเนาะเริ่มอ่อนๆแล้วแต่ว่าทางในนี่ยังบ้ซุกขักเนาะแต่ว่าสาักคู่นี่เริ่มจะใสแล้วเนาะรอกัอื้ซุกที่นี่อืมนะทุกคนเริ่มเหนียวแล้วเนาะเพราะว่าทางซาบุลายนี่กะโบ้ไลไปล่างาักคูเนาะเพราะว่าสักคู่เริ่มใสแล้วกะเอามาอื้ลงไปเนาะแต่ว่ามาอื้นี่กะเริ่มซุกแล้วทุกคน ถ้าวาเพื่อนเฮ็ด้ายนี่ซัมนี่กเพื่อนกันจบจะปงแน้วเานาะเพราะว่าอยากหเห็นตอนมบอึที่ว่าสวยงามเนาะแต่ว่าทงางซาบรายนี่จะโจ้เอาเนาะทุกคนก็เลยต้องค้นให้อคอเละหม้อคอยเห็นได้ก็เป็นตาสองสารหม้อดีดีมีบัลบอได้ใส่เนาะไส่ก็ใส่หม้อแตกค่ะนี่ก็วิกงก็แวงแป้งหม้อเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ค่อยใส่น้ำตาลลงน้ำตาลกะไผ่าามากวานซัมดากะเติมได้เนาะเพราะว่าทั้งซาบุลายน่กะซีบมะกวานซัมดเนะาะกะจะเน้นมันนิดนึงเนาะแต่ว่าผูา้ใดมากวานกะเพิ่มเองเนาะเพิ่มในถ้วยเติมกะทิลงไปเนาะกะทิกะกองหนึ่งกะตอนนี้เนาะกะบสิบเจ็ดพันกีบนะทุกคนกะขึ้น,นเรื่อยๆเนาะเห็นว่าทุกคนนีดำๆเนาะเพราะว่าทั้งซาบุลายด ไฟใหม่ก้นหม้อเนาะคนบทัวเทิงกันเลยตอนต้มสาคูเนาะกะจะมีสาคูใหม่กาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะกาจะชิมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงเนาะว่ามันแซ่บซ้ำใจเนาะก็เติมกะทิลงไปนะทุกคนโอ้ยเนาะเพราะว่ามันมันเนาะบบนิ่นหวานเนาะส่วนสาบุลาจะเน้นเป็นรสชาติมันเนาะเพราะว่ากินหวานบ่อยได้าเวลากินหวานน้อยเดียวนี่ก็จะเจ็บคอเนาะแต่ว่า จะนิ่มมันนะทุกคนยังหันห่อนต้องเป่าก่อนห้อนนะทุกคนเศกแซ่บมันกะหวานน,น้อยๆแต่กับมันนะทุกคนกิน <c oughs> เพราะมันห้อนแซ่บนะโจมเอือแต่ว่าถ้าว่ามันเย็นเนี่ยมันบดแซนะ่บเนาะห้อนแซ่บเพราะว่าเขาเห็ดโจมเอือเขาต้องสุดตอนมันห้อนเนาะถ้าเป็นต้องหวานที่ ใส่น้ำก้อนเขาก็กินเย็นเนาะแต่ว่าอันนี้เห็ุเป็นโจ้เนาะทุกคนเขาก็จะกินแบบแคลนะ้ายๆโจ้เนาะแ่บหลายเนาะทุกคนเนาะการตั้งซาบุรายก็จะขอโตไปกินตอก็อนอนงะเพราะว่ากินอยู่หนากกล้องกะจักเป็นจังไดเนาะทุกคนมันเป็นันเขินในอายเนานะกะจะได้ขอโตลาไปกก่อนสบายดี